รวม 10 แบบที่น่าสนใจในปี 2563 แบบที่ 6 ที่จอดรถข้างบนนั่งเล่นกินลมได้นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆขอกันมานะครับ ขนาด 4x6 นะครับ อยากได้เสา 5 ต้นนะครับ ช่างโรจน์ก็เลยจัดให้ 5 ต้นนะครับ ตามนี้เลยนะ คลิปเต็มๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูที่ใต้คำอธิบายได้นะครับ ช่างโรจน์มีลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่างโรจน์ก็เลยใส่น้ำหนักบรรทุกข้างบนไว้ให้ด้วยนะครับที่ 50 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ เพื่อนๆก็ถามกันเข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะช่างโรจน์เผื่อน้ำหนักไว้เท่าไหร่นะครับ ก็บอกไว้ประมาณนี้นะครับ เอาโต๊ะเอาเก้าอี้ขึ้นไปกันได้สักประมาณ 4-5 คนนะครับ อะไรประมาณนี้นะ น่าจะโอเคนะครับสำหรับเราไปสังสรรค์กันนะ5 คน 10 คนก็น่าจะไหวนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ดูไว้ให้เป็นอย่างนี้นะครับ มีเป็นเหล็กกล่องนะครับ ใช้เสาเป็นเหล็กกล่องนะครับ แล้วก็ตัวคานตัวตรงอะไรพวกนี้ก็เป็นเหล็กกล่องนะครับ ข้างบนก็ปูจะเป็นซีเมนต์บอร์ดนะ พอดูรูปแปลนพอเข้ากับตัวบ้านแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ขนาด 6x4 นะครับ โดยแบ่งเสาข้างหลังเนี่ยเป็น 3 ต้นนะครับมาดูคลิปวิดีโอกันนิดนึงถอดให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ คลิปแบบนี้จะมีอยู่ที่ท้ายวิดีโอนะครับ ก็จะอธิบายไว้ให้ด้วยนะสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาชมนะครับพอรถเข้าไปจอดแล้วถ้าจอดเข้าทางด้านยาวเนี่ยก็อาจจะได้สัก2คันนะครับ บันไดอะไรนี่ช่างโรจน์ก็ใส่ไว้ให้เป็นคร่าวๆนะครับ ให้เป็นเห็นว่ามันสามารถขึ้นทางนี้ได้หรือว่าขึ้นทางอื่นก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เสาเป็นเหล็กกล่อง 150 150 นะครับ คานหลักก็เป็นเหล็กกล่องด้วยนะ ถ้าอยากได้ 4 ต้นเนี่ยช่างโรจน์ก็ว่าจะไหวนะ ก็ลองไปหาวิศวกรช่วยเช็คกันดูอีกรอบนะครับ ช่างโรจน์ก็ศึกษาไว้ให้เฉยๆนะ นะครับ สูงที่2.50 เมตรนะครับ โอเคครับ มาดูราคากันนิดนึงนะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 48 ตารางเมตรนะครับ ราคาค่าโครงสร้างเหล็กข้างบนแล้วเนี่ย อยู่ที่ประมาณเนี่ยนะฮะ900 กว่าบาทเองนะครับ ตัวนี้นะ โอ้ก็ไม่แพงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เวลาช่างโรจน์ขึ้นคลิปนะครับ ที่หน้า Facebook Fanpage นะครับ กดไลค์แล้วก็สามารถ inbox คำถามเข้าไปได้นะครับ หรือว่าทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ สวัสดีครับ